Quería hacer México, Guatemala, Belice. Pero podemos ir de acá a unos años. Sí, obvio.
ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพามาเที่ยวที่ อยุธยานะครับที่วัดมหาธาตุนะครับเป็น วัดมรดกโลกนะครับใกล้กับพระราชวังเก่า นะครับหรือว่าวังหลวงเก่านะครับผม สำหรับวัดมหาธาตุนะครับก็ตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองนะครับผมอยุธยานะครับผม ทางด้านทิศตะวันออกของพระราชวังหลวงนะครับผมในพื้นที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็เป็นพระอารามหลวงนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับผม ก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับของพระบรมสารีริกธาตุนะครับลักษณะ นะครับแผนผังของวัดนะครับสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับก็เป็นวัดกลางเมืองในสมัยอยุธยานะครับผม บริเวณรอบๆนะครับก็มี พระปรางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็บรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวนะครับชาวไทยชาวต่างประเทศมาเที่ยวชมกันนะครับผม ก็เป็นด้านการศึกษาด้านประวัติศาสตร์นะครับสมัย อยุธยาตอนต้นนะครับผม
น่าจะทัวร์ไปช่วงนี้
สำหรับประวัติความเป็นมานะครับของวัดมหาธาตุนะครับผมในพระราชพงศาวดาร นะครับผมองค์พระประธานนะครับได้สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าคุณหลวงพะงั่วนะครับผม แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยนะครับของสมเด็จพระราเมศวร ในช่วงรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรมนะครับองค์พระประธาน นะครับผมก็ได้พังทลายลงมานะครับผมต่อมาได้รับการ บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระปรางใหม่ทั้งหมดนะครับผมใน รัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับผมในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผม
果果这可以上的。
คันเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับผมในปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับผมวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับผมก็ถูกไฟไหม้เสียหายนะครับแล้วก็ถูกทิ้งร้าง จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผมรัชกาลที่หก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผมองค์พระปราง ประธานได้พังทลายลงมาอีกครั้งนะครับจนเหลือเพียง ส่วนฐานอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับผม สำหรับพระอุโบสถนะครับผมก็ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของเจดีย์พระประธานนะครับผมตรงข้ามกับวิหารหลวง นะครับตามระเบียบ ของแผนผังในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับผมอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผมด้วยเหตุนี้ แผนผังบังคับเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ที่จะเข้ามาทำพิธีกรรม ทางพุทธศาสนานะครับผมด้านทิศตะวันตก มันเป็นเขตสังฆาวาสนะครับผม หลักฐานของอุโบสถนั้นเหลือเพียงส่วนฐานเสาและก็ผนังบางส่วนนะครับเช่นเดียวกับพระวิหารนะครับผม และมี พัทธสีมานะครับล้อมรอบทั้งแปดทิศ นะครับผม วัดมหาธาตุนะครับก็อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับผมและพื้นที่อยู่ในเขตมรดกโลกนะครับผมตั้งแต่แรกเริ่มที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับผมพระนครศรีอยุธยาได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับผม สิ่งที่โดดเด่นนะครับที่ทำให้เรารู้จักนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับผมก็คือ เศียรพระพุทธรูปนะครับที่อายุกว่าร้อยปี นะครับผมที่ห่อหุ้มด้วยรากของต้นโพนะครับนับว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม และก็น่าอัศจรรย์จากสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับผมและก็ยังมี เจดีย์พระปรางและก็ซากปรักหักพังซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผม ก็สัมผัสได้นะครับที่เมืองเก่านะครับอยุธยานะครับผมก็บริเวณรอบๆวัด ก็จะมีพระปราง องค์พระประธานนะครับผมพระปรางเล็ก หรือว่าเจดีย์ลายนะครับ นะครับผมก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชม ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับผม หลังจากนะครับที่มีข่าวการขุดกรุพระปรางที่วัดมหาธาตุนะครับ เรียกว่ากูหลวงพระงั่วได้พบสมบัตินะครับมีค่าเป็นจำนวนมากนะครับผม หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวทุกวันนะครับผม แล้วก็ประชาชนก็สนใจติดตามข่าวอยู่เสมอนะครับจึงเป็นมูลเหตุนะครับเร่งเร้าให้คนร้ายคิดเห็น เป็นตัวอย่างและเชื่อมั่นว่าตามพระปรางต่างๆนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญ ที่กษัตริย์สร้างขึ้นทั้งสิ้นนั้นนะครับคงจะมีสิ่งของมีค่า เป็นจำนวนมากแน่นอนนะครับ จึงชิงขุดกรุพระปรางทุกองค์นะครับแล้วก็เจดีย์ใหญ่สำคัญทั่วไปนะครับทั้งหมดโดยที่ทางราชการไม่สามารถจะไปเฝ้าดูแลได้นะครับผม อันทำให้กรมศิลปากรนะครับมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนนโยบายนะครับกล่าวคือ นอกจากทำหน้าที่ขุดแต่งบูรณะโบราณสถาน หลักวิชาการแล้วนะครับก็จะต้องรีบขุดค้นหาวัตถุโบราณนะครับตามรอย สร้างเจดีย์ที่คนร้ายเคยลักขุดไว้ตลอดจนคนร้ายยังไม่ได้มาขุดนะครับผมเพราะเหตุนี้ เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยนะครับได้เกิดมีคนร้ายนะครับผมลักขุดพระ ปรางวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ จึงเกรงว่าทางราชการนะครับจะถูกตำหนิปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างวัดราชบูรณะนะครับอีกซึ่งทรัพย์สมบัติของชาติถูกทำลาย หายสาบสูญยับเยินจึงได้ขออนุมัตินะครับขุดกรุห้าแห่งคือวัด ชัยวัฒนารามวัดพระรามวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับวัดใหญ่ชัยมงคล และก็วัดสามวิหารเพราะตระหนักว่าถ้า นะครับขืนปล่อยทิ้งไว้คนร้ายก็จะลักขุดเสียก่อนทุกแห่งไปนะครับผม หลักฐานข้อมูลทางโบราณคดีนะครับประวัติศาสตร์ และก็สมบัติที่มีค่านานาชนิดก็จะมีพลอย สูญสลายถูกทำลายหมดด้วยอย่างแน่นอนนะครับผม